สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เสือ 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 เสือเราเราเห็นสีเขียวนึกว่าแต่
ไม่ อันนี้เป็นของอาจารย์แก้วเพทายไง
โอ้
อันนี้เขาเป็นของไฟทั้งหมด
โอ
เครื่องเสียงการแสดงทั้งหมด
้
เวลามีการแสดงก็จะเป็นทีมนี้แหละ ที่เขาจะยิงไฟเข้าไปที่เวที เข้าไปจุดที่นักแสดงกำลังทำการร่ายรำกำลังแสดงโขน
โอ้ ไม่เราก็นึกว่าแต่บ่ายสีมา
ไม่
โอ
นี่คือ้อาจารย์แก้วเพทาย
วิ่ง วิ่ง วิ่งแบบร้อยคูณร้อยเมตรเลยเมื่อกี้
เขาเป็นทีมงานเดียวกัน
โอ
ทีมของอาจารย์จะเป็นการแสดงใช่ไหมทีมนี้เขาจะเป็นทีมดนตรีแสงสีเสียง
้ อืม โอ้
ที่มีแสงรุ้งแปดสิบสีหมุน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 ขึ้นฟ้าทะลุไปถึงดาวอังคาร
โอ้โห แล้วมันมีส่องแบบส่องแบบคนรำด้วยนะใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้ โหอลังการเลย สุดยอดเลยนะ เอฟ ซี นี่นะคะไฟมาแล้วไฟส่อง โอ้โห
มูลค่าทั้งหมดเนี่ยหลายล้านนะ
เรา นี่นะคะ
หลายล้าน
เนี่ยนะ เอฟ ซี ก็เดินทางมาจากต่างประเทศนะเดี๋ยวรอนางรำนะคะ อ่านะเพราะว่าเพิ่นมาแก้บนคุณยายนะคะ ไปเดี๋ยวเราวันนี้เขาไปดูที่เขามีอะไรกัน โรงทานกล้วยบวชชี โรงทานไอศครีม โรงทานข้าวผัดกะเพรา เริ่มติดป้ายแล้วนะ
โอ้ติดใหญ่นู่นนะนะ
โรงทานนะ
ตรงนี้ป่ะครับ
อ่าใส่เลยนี่
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวจะโต๊ะมาตั้งให้เขาทีนี้เราจะได้รู้ว่าโต๊ะ
โอ้ยก็รอท่านมาอยู่ไม่เห็นมาสัก
ครับผม
เบิ้งเสริมอีกเคยเสริมให้อีก
พอแล้วพอแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พอแล้วนะเอาละได้ได้ได้เขียน
ป้ายโรงทานขึ้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวเขาจะเห็นมาเลี้ยวนี่
ไอโรงทานไอศครีมเจ๊หง
เอาหันออกค่ะแม่ไป
อ๋อเอาเตรียมลำเลยโอ้ยเดี๋ยวจะมีความรู้สึกว่าป้าดตุ
นะคะ นี่ค่ะโรงทานข้าวผัดกะเพรารวมพลังเอฟซีนะคะ ที พี นี่ค่ะของพี่อ้อยนะคะ โรงทานไอศครีมเดี๋ยวก็ไอศครีมก็คงจะมาพรุ่งนี้นะคะ
ถึงแล้วถึงแล้ว อ่ามาง่ายผิดแล้วเนาะ
จ้ะ
หันมาทางไหนบอก
โอ้ยจักให้ค่อยเฮ็
โอ
ครับ
ดน้ำไผ่เนาะผู้นั้นก็แนวนั้นผู้นี้ก็แนวนี้
้ได้เสื้อสวยเนาะได้เสื้อสวยเนาะ
บ่แล้วนะมื้อนี้นะ
ทางนี้แหละถูกต้องแล้ว
โรงทานกล้วยบดชี
อ่ะถูกต้องแล้ว
โอ้โห
นี่แหละอันนี้แหละ มาผูกผูกพี่มา
ยังมีภารกิจนะเนี่ยยังมีภารกิจนะภารกิจยังมาแล้วเสร็จได้ก่อนค่ำเนี่ย
มา พอได้มาผูกมาไหม
นะโอ้
นี่ผูกหูกระต่ายแกเนี่ย ขากล้องจะมีได้บ่
หาอยู่ค่ะลุง จ้ามันไปละลีอยู่สิเหรอ
ขากล้องสิเลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปยืมของเพื่อนมาตั้งนะ
ขากล้องสิเลย
โอ้
ยืมของใครมา
อัปเดต
ไอ้ ไปนั้น
เมื่อเนี่ย
นี่ถนัดเรื่องงานวัดงานวาต้องฝาแดง
ที่ที่วัดวัดดอนสวรรค์
พอนิ่มอย่างนี้นี่
ครับ
เมื่อก่อนเขาเรื่องงานวัดสะดวก
ครับ
ตั้งแต่มีโรงทานเนี่ยเขาจะทำเมิน ทำทีไม่รู้เรื่องนะเมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องบอกเมื่อก่อนน่ะ
ครับ
ซ้ายก็กูขวาก็กู
เขาบอกพอแล้ว
อะไรก็กูนี่
เออ
ลาออกแล้ว
ลาออกแต่ความรู้ยังคงอยู่นะครับความรู้ยังคงอยู่
ครับ นั่นว่าแล้วอย่าพูดเสียงดังยาชีได้ยินปุ๊บมาเลยเห็นไหม
นะ ลาออกแค่ตำแหน่งนี่ผู้ใหญ่วานิชเห็นไหม
ถือกล้องมาเลยนอน
โอ้คลิปที่เท่าไหร่ละคุณนายเอ้ย เออ
คลิปที่ห้าเองเหลืออีกห้าคลิป
ครับเออเขาอยากได้เขาอยากขายหน้าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปที่วัด
ครับ
แล้วเอาตะกร้าพลาสติกมานะครับยาก ยาก เดี๋ยวพูดให้ฟัง
คันห้าคันห้า
พูดให้ฟังไม่ใช่ขันห้า
อ๋อไม่ต้องเตรียมใช่ไหม
เตรียมเตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่ม จะเตรียมด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับซื้อมาให้ครบเก้าลูกด้วยกัน
ครับ เครื่อง
เบิกตังเอานะครับ
โอ้เมื่อเบิกยังน้ำข่อยนะเบิร์ดแล้วสองพันให้ไปเบิร์ดแล้ว เอา
ก็คือ
ขยันเบิก
ทำเตรียมเสร็จ
เอาไปกัน
ยกไปที่
ขยันเบิก
เอาไปกัน
ด้านหน้าเดี๋ยวมอบให้ผู้ใหญ่วานิชเดี๋ยวผู้ใหญ่
ปอบยาน เอาเอาไปกันปอบยานมา
วันนี้ครับเอาภายในเย็นนี้เตรียมให้พร้อมในเย็นนี้
เอาผู้ผู้ใหญ่เข้าเฟรมผู้ใหญ่เข้าเฟรมผู้ใหญ่เข้าเฟรม
ก็ เดี๋ยวต้องรบกวนเนาะพวกเรานะครับใครที่ว่างเว้นนะครับว่างเว้นจากการเตรียมของทุก
จะไปด้วยกันนี่เลย ฮะ
ทุกอย่างเนาะใครที่มีองค์ความรู้ต่างๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น
เอาจากไหน สั่งซื้อ
การเตรียมงานเกี่ยวกับ
แล้ว
พิธีทางสงฆ์ตอนเช้านะครับขาดเหลืออะไรเรา
เอาเสือเสือมีไหมที่วัดอ่ะ ไม่มี
นะครับบอกกันได้นะครับไม่ถือสานะครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพาไปเอาเองงั้นวัดดอนสวรรค์
นะ เพราะว่าแต่ละสถานที่จะทำไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าโอเค
พรุ่งนี้เราจะเริ่มตักบาตรตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ครับ
นะประมาณเจ็ดโมงนิดๆครับพี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขัดจังหวะนี่ใคร เดินมา
สวัสดีครับพัดสอนสอรี่
เฮ้ยเมื่อวันแล้วคนนั้นน่ะพระสอนนั้นไปไหนแล้ว
อ๋อคนนั้นก็พัดสอนสอรี่เหมือนกัน
อ่า
เพราะเมื่อก่อนเขาไลฟ์สดคู่กันไง
ฝากกดไลค์หน่อยนะคะ
เออ
เวลากับพัดสอนสตอรี่พัดสอนสตอรี่เขาก็ไม่พูดอะไรยิ้มอย่างเดียว
ครับ นึกว่านึกว่าจำไม่ได้
สุดท้ายเป็นพรสายทิพย์
นึกว่าพรสายเขียว
ครับพรสายเขียวครับอืมได้ที่พักยังครับ
ครับ
ยังไม่ได้ที่ซุกหัวนอนมีไหมพี่
ที่ที่บ้านผมอ่ะ
ได้ได้นอนกี่ห้องถ้าแบ่งแล้ว
ไม่มีครับไม่มีห้อง
อ๋อเป็นห้องโถงนอนได้ไหมครับห้องโถง
ไม่ได้คือมากับลูกสองคนแล้วก็มีเจ้าหมามาด้วย
หมาตัวหนึ่ง
อ๋อบ้านพี่เลี้ยงหมาไหม
โอ้ไปหมาโดนกินแน่
เหรอเพราะว่ามียายอ้อยอยู่ห้องบ้านพี่นวัดนะครับเป็นบ้าน
ครับ ครับ แต่ว่ายายอ้อยจะไม่ไปนอนคืนนี้
อ๋อยายอ้อยจะนอนที่นี่
เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวเตรียมไม่ทันพรุ่งนี้
ครับอืม
เขาว่านะแต่จริงๆก็ให้เขาไปนอนแหละเพราะว่าอดหลับอดนอนมากไม่ได้เบาหวานความดันขึ้น
ใครที่ยังไม่มีที่ซุกหัวนอนยกมือขึ้นบอกนะครับเดี๋ยวจะให้ไปนอนกับพี่นวัด
นะครับ ครับ แต่คาดว่าถ้านอนเดี๋ยวจะดูนะครับว่ามีมีห้องอยู่ที่วานอนนี้ว่า
หยอกหยอกนะครับหยอกหยอก
ห้องหนึ่งเขาให้ถ้าใครไม่มีห้อง
อืม
ให้ไปรีสอร์ทชื่อสายทองรีสอร์ท
ครับ
นะครับ ยายหน่อยพากินพาเที่ยวเช่าไว้ นะครับหนึ่งห้องเช่าแล้วยกเลิกมาเช่าที่นี่ใหม่นั้นปล่อยทิ้งไว้ถ้าใครจะไปนอนก็ไป
เมื่อคืนนี้มาไม่เป็นเมื่อคืนมาไม่เป็นมาก็เข้าสกลนคร
อ๋อ มาไม่เป็นมาไม่ถูก
มาไม่ถูกที่
ถ้ามันไม่เดินมาเหมือนผมเดินไปพระธาตุพนมมาเดินเอาครับ
เข้าสกล ไปไปที่สกลนครไปพักอยู่ที่นู่นเลย
อ๋อ
พอมาดูแผนที่อ้าวทำไมเรามาตรงนี้ทำไมเราไม่มาที่
วานอนนิวาส
ใช่
ไปที่สกลนครเลย
แล้วแล้วมาจากไหนมาจากอุดรเหรอ
มาจากมาจากอุดร
มาจาก
เออ
คือเรา
อุดรธานี
คือมาจากมามาทางจังหวัดเลยใช่ไหมมาจากจาก
อ๋อมาภูเรือ
มาจากวัดน่านค่ะจากจังหวัดน่านก็มาภูเรือมาจังหวัดเลยแล้วก็มาเข้าหนองบัวลำพูไม่
ครับ เจอป้าจุ้ยไหมเจอป้าจุ้ยภูเรือไหมครับไม่เจอ
ไม่เจอค่ะไม่เจอ
ตอนเราไปทำไมป้าจุ้ยออกมาหาเราเนาะ
ไม่เจอ
นางไม่ได้มาว่ะวันนี้
ครับ
ต้องไลฟ์สดเดินทางนะป้าจุ้ยจะได้ออกมาต้อนต้อนรับนะในระหว่างทางที่เดินทางมา
ครับ
ครับเราจะมี เอฟซีป้าจุ้ยภูเรือ
เอ๊ะป้าป้าจุ้ยจะมาไหมเนี่ยวันนี้
น่าจะดูไลฟ์สดอยู่มั้งมาไหม
ตันบอกว่าไม่ได้มานะ
ไม่ได้มาป้าจุ้ยไม่มานะครับเสื้อพี่อย่าลืมนะเสื้อนะ
อ๋อครับ พอดีงานเยอะ ฮะ
เสื้อที่ สัญญาเขาไว้เสื้อนะ
ผมสัญญาไว้เหรอ
พี่สัญญาไว้จะซื้อให้ใหม่ไง
ตายผมลืมสัญญาไปแล้ว
เออป้าจุ้ยป้าจุ้ยฟังนะป้าจุ้ยนะ
เอาละเอาไม่เป็นไรป้าจุ้ย ฝากถึงป้าจุ้ยเดี๋ยวซื้อไปให้ไซส์อะไรทีนี้
เออ ตอนนั้นก็ใส่ละสอง
X X X L
เอ็กซ์ ไหม
สามละมั้ง
สอง
สาม X L
สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมอืม
ครับ มันไม่ไปถึงหัวเข่าโน่นเหรอความยาวอ่ะ
ไม่ถือ
เขาก็ตัวยาวเลยพี่หาว่าป้าจุ้ยตัวสั้นนะพี่
ป้าจุ้ยตัวสั้นนะ
เออ
นะครับ คืออย่างนี้ป้าจุ้ย
ฝากกดไลค์ด้วยนะค
ไม่ไม่
เนี่ย
ะ
ก็
ไปเผา
ขอบคุณ
ยาวประมาณ
ป้าจุ้ย
เอฟซี ทุกท่านมาก
นี้แหละนะ
ป้าจุ้ยเป็นคนตัวกลม นะครับกลมดิ๊กเลย
ครับเหมือนพี่อ้อยเหมือนป้าอ้อยนี่แหละเหมือนเหมือนอ้อยมาแล้วนะแม่อ้อยมาแล้วอืม
สูงสูงเท่าภาษาเนี่ย นะครับกลมเท่าอย่างอ้อยอะฮะ
มาแล้วตัวเล็กหมดเลยไม่มีใครตัวโตๆเลย
เอาก็ขอให้ขอให้ได้พูดถึงหน่อยเด้อเออ
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เอ่ยนามสกุลอ่ะผมเรียกยายอ้อยยายอ้อยอ่ะแล้วแต่ครับใครจะรับก็รับ
ลุงทัวร์จะมาแล้ว
อ่ะเหมือนกันตอนนี้นะกำลังเริ่มหาทัวร์แล้ว
เหงาเลย
อืม
ทัวร์ทัวร์ทัวร์รถทัวร์ถึงไหนแล้วรถทัวร์
ถึงไหนแล้วครับอิสระพลังมดดูไลฟ์สดมีไลฟ์สดหรือทำคลิป
อ่า มีไลฟ์สดค่ะ
มีไลฟ์สดใช่ไหม
ครับ
โอ้สงสัยทางในเพิ่นออกหูโอ้บหนามาเลยเบิ่งเสียงเพิ่นเนาะ
เอฟซีฮะดูซิว่ามีใครไลฟ์สดที่รถทัวร์บ้าง
เอานะครับใครอยากรวยนะครับ อยากรวยจริงๆผมเมื่อก่อนนะมันจะมีคำพังเพยเขาบอก
ว่าเดินทางถึงไหนแล้วช่วยรายงานให้ให้ด้วยนะคะ
เจอ เจอทนายเจอแขกเจอคนขายหวย คุณจะเชื่อใคร
อะไรนะ
แล้ววันที่หนึ่งหรือวันที่หนึ่งทุกงวดเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ววันสองตัวยังไม่ถูก
เป็นกลยุทธ์ในการนำ
อ๋อเป็น
เขาก็บอกว่า
เสนอ
กลยุทธ์ทางการค้า
รางวัลรางวัลเขา
เออ
อ๋อผมพูดเล่น
บอกเออ
ของของการ
นะ นะครับ
รางวัลไหมคะ
ขาย
แต่ตัว
รางวัลไหมคะเขาก็พูดอย่างนี้นะเขาไม่ได้บอกรางวัลที่หนึ่งนะพี่
ใช่ใช่
รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งเขาบอกงี้
อืม อ๋อ
เอาถ้าไม่พูดรางวัลที่หนึ่งเขาก็ขายไม่ได้ค่ะ
ครับ
นะครับถูกสองตัวบ้างไหม โอเคตามนั้นนะครับพูดเล่นนะครับทุกอย่างนี้พูดเล่นไม่ได้จริงไม่ได้จังอะไร
ครับ
นะครับพูดให้มีความสุขมีรอยยิ้ม นะครับเพราะว่าอยู่กับ ลุงพลเชิญยิ้มอะนะก็เลยพูดให้สนุกสนุก
ครับ
ลุงพลเชิญยิ้ม
ไป อุ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขานามสกุลเขามาใช้อีกไม่ได้
ครับ
เอาเอาเอาอะไร
เมื่อวานพี่ไม่เห็นผมเห็นผมเห็นแต่เขาบอกพระปีนเสาเมื่อวานเห็นลุงพลปีนเสาใครเคยเห็นบ้าง
เอ้ยจริงเหรอโอ้ยัง
เออ
เออ
ไม่เคยเห็นเลยทำไงจะได้เห็นเหรอ
โอ้ดังนะค่อยนะ
ปีนเสา
พระปีนเสาค่อยแต่พลปีนเสาเมื่อวาน
โอ้ลุงพลปีนเสาฮะเออ
เออ ปีนขึ้นไปปรับหลอดไฟนี่แหละต้องปีน
อ๋อ
ครับ
เสาเหมือนกัน สายล่อฟ้า
อ๋อ
อืม
ใครถ่ายไว้บ้างไหมเก็บหลักฐานไว้
ไม่ครับไม่กล้าถ่าย ไม่อนุญาตให้ถ่าย
อ๋อทัวร์คุณอิสระฮอดขอนแก่นแล้วค่ะ
กลัวทัวร์มาลงฮะ
ฮอดขอนแก่นแล้วค่ะ
อ๋อประมาณสองทุ่มมาถึง
ขอนแก่นก็สองทุ่มถึงเนาะ
อ่าถ้าถ้าถึง
จ้ะ
เอาแล้วจะทันเหรอตัวจีนอ่ะ
ตอนแก่ โอ้ผมกินหมดก่อนแล้วครับ เอาเดี๋ยวเอา
อ๋อ
เดี๋ยวเอาปลานึ่งบวยไปรอผมจะกินขาหมู นะ
โอ้พี่พี่อิสระออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
หกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้า
ครับ
ไม่เผื่อเวลาเหรอ
เอาแวะทุกปั๊ม
แวะทุกปั๊มสวทั้งนั้นที่มาอ่าแวะปั๊มไหนซื้อน้ำปั๊มนั้น
ครับไปถึงปั๊มหน้าปวดฉี่อีกแล้ว
น้ำไม่น้ำธรรมดานะ น้ำเย็นด้วย
เออ
ว่าเพราะอากาศมันร้อน ทีนี้ก็แวะทุกปั๊มแล้วทีนี้
ครับ
เดี๋ยวก็แวะหน่อยคนนี้ก็บอกไม่ไหวแล้วแวะหน่อยนะ
ทุกปั๊ม
ทุกปั๊ม
ครับก็ประมาณนั้นแหละครับเพราะเราเองลุงไปแค่ไม่ใช่สวใช่ไหมลุงไปอ่ะ
ครับ
ไปน่านเจอปั๊มไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่
ผมก็เจอปั๊มมาได้เหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวเรายังขาดตรงนี้เนาะนะครับก๊อกน้ำที่จะต่อมาให้ลงทานตรงนี้นะ
ครับ ครับ
เออนะอีกจุดอีกจุดหนึ่งเนาะ
อืม
ครับ
นี่
ใกล้ใกล้จะใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ
อีกสักพักจะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝากกดไลค์ด้วยนะค
นะครับ
พรุ่
ะ
ตอนนี้
งนี้ถึง
ขอบคุณ เอฟซี
ยังอยู่แปด
ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่
ทุกท่าน
สิบเปอร์เซ็นต์อยู่
พรุ่งนี้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
มากค่ะ เอ่อรถทัวร์พี่อิสระน่าจะมาถึงนี่ประมาณสองทุ่มเนาะ
ครับ ผมก็รอจอรอไฟที่จะมานะครับส่องในคืนนี้อยู่
นะคะ ถ้าใดยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบพระคุณ
นะครับเพราะว่ายังไม่อยากไปไหนออกไปนอกเดี๋ยวเข้ามาก็ยัง
อ่า
ค่ะ
ไม่เข้าไม่รู้ทำยังไง
เดี๋ยวบายสีบายสีก็บอกว่าช่วงบ่ายมา
ครับ
กำลังประกอบอยู่
ถ้าใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแอนแฟมิลี่ดันดันหนึ่ง
รำที่บ้านมาประกอบที่นี่
ครับ
แสน sub ด้วยนะคะตอนนี้ขาดอีก
อ่า ตอนเย็นๆนะครับอยากเห็นความสวยงามของบายสีเนาะ
นะคะน่าจะเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าเนาะนะคะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่านะตอนนี้นะคะ
อ่าปีนี้เราจัด บายสีอลังการมากนะครับอ่า
ยิ่งดึกยิ่งสวยบอกได้เลยนะ
ครับ
โอ้ไปสีมายังคะตอนนี้
ครับ กำลังกำลังจะออกกำลังจะเดินทาง
โอ้โห
อ่ากำลัง
จากคำชะโนด
มา
กำลัง
ครับ
ถึงนี่กี่โมง
ไม่เกินสองทุ่ม
ก็ ไม่เกินสองทุ่ม
ไม่เกินสองทุ่มอีกแล้วเจอกันกับรถทัวร์ปะทะกันพอดี
เออ
อืมเอาแล้วงานนี้
โอ้ ถึงขอนแก่นขอนแก่นมานี่รถทัวร์ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สองบ่ายสองครับ
บ่ายสองก็ประมาณหกโมงเย็นถึง
บ่ายสอง โอ
หกไม่ถึงครับ
้
ไม่ถึงไง
รถถึงบ่ายทุ่มหนึ่งอย่างเร็ว
ห้าโมง รถทัวร์เขาวิ่งนะเขาวิ่งร้อยยี่นะรถทัวร์
ใช่ครับช้า
กดสองครั้ง
พี่
เมื่อช้า
ได้ไหม <laughs> พี่พัด
รถทัวร์ที่ไหนเคยแซงเราบ้างอ่ะ
เออ ให้เกียรติเขาน้อยรถทัวร์เขาวิ่งร้อยยี่นะพี่
ทักทาย เอฟซี
เราวิ่งเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบ
ทุกคนนะคะ
ร้อยร้อยยี่
นี่เราก็ปิวแล้ว
ข้างหน้ามีปั๊มปตทไหม ข้างหน้ามีปั๊มปตทจอดก่อนนะปั๊มปตทจอดก่อน
เออ พี่อิสระดูอยู่นะพี่อิสระนะบอกสวทุกท่านอั้นไว้ก่อนนะมามาปล่อยลงที่นี่
ใช่ไหม ลุงคิดดูจากขอนแก่นถึงอุดรปั๊มมีกี่ปั๊ม
ใคร ใครที่ดูไลฟ์นี้บอกอิสระมาดู
ผมว่าทุกอำเภออ่ะ
ไลฟ์สดในช่องแอนหน่อยเร็ว
อ่ะปั๊มละอำเภอผ่านมากี่อำเภอถึงอุดร
เออ ครับ ทั้งปตททั้งพีที
ห้าอำเภอ
โอ
ห้าอำเภอจอดห้าครั้ง
้ ทั้งบางจากมีทุกปั๊ม
อืม
แวะทุกปั๊มขอให้เห็นป้าย
ก็ไม่ต้องใครหรอกคุณย่าจันหอมเนี่ย
เออ
เออเอา
โอ้
เอออ่ะ
เอาแล
ครับ
มีเสียง
้วเอาแล้ว
มีกระทบ
อย่า อย่าดีกว่า
มีมีกระทบมีกระทบ อืม
เดี๋ยวลุงก็แก่เหมือนกันนะ
เออ
เออ
จ๊ะ เออเอาเอา
เอ๊ะเขาทำอะไรกินนะทำไมเขาห่าวเหลือเกินเนาะ
เขาหาวแล้วเกิน
อยากกินอะไรสั่งได้ครับอยากกินอะไรสั่งได้
โอ้ อ่ะอยากกินอะไรสั่งได้ยายอ้อยบอกอยากทานอะไรสั่งได้นะถ้ามีคนช่วยทำได้ตลอดทั้งวันนะยายอ้อย
อืม ครับ
นะครับขับรถมาจากพิษณุโลก
ยิ่งคนบอกอร่อยนี่ทำทำแบบไม่หลับไม่นอนก็ได้
ครับ
ครับ
อืมโอ้เก่งจริงๆ
ขอบพระคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อ่า
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่มี
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า ใจบุญใจกุศลเนาะมีโรงทานด้วย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ลุง
เอ่อรถบายสีกับ
ฮะ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่
รถทัวร์อิสคุณอิสระน่า
ไม่ใช่ผู้ใหญ่เหรอ
เขาเป็นผู้ช่วย
จะมาไล่เลี่ยกันเนาะนะคะ
ผู้ช่วยเองเหรอ
แต่รถบายสีนะคิดดูแล้วน่าจะถึงก่อนนะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
อ๋อ ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อ่าอ่า
ถ้าเป็นผู้ใหญ่หนักกว่านี้
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับอยากให้เป็นผู้ใหญ่เนาะ
เออเออกลับไปจะลาออกแล้วพอลาออกจากผู้ช่วยก็จะไปลงผู้ใหญ่
เหรอ โอ้ยสังเกตนะเดี๋ยวนี้นายกนายกเราเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
อ่า เก่งนะครับ
ฝากบอก
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเต้นท่าอ่า
พี่อนุวัฒน์ด้วยเทียนวันเกิด คุณอรนงค์
โดนัลด์ทรัมป์ไหมพี่
คุณอรนงค์
ฮะ
เรื่องอะไร
เทียนวันเกิดคุณอรนงค์
อ๋อจบไปหมดแล้วครับ
อ๋อจบไปแล้วค่ะ
คือทำปุ๊บมาปุ๊บจบเลยครับ
จ้ะ
นะไม่ไม่ล่ำไรไม่ค้างคืน เพราะว่าเป็นคนเร็ว
ค่ะแกเป็นคน
นะครับ
เลวโอ้ไม่ใช่เร็วค่ะ
เร็วมากนะครับผมเป็นคนเร็วมากนะครับ
ลิ้นลิ้นลิ้น
สั่งมาปุ๊บเช้ามาปุ๊บสายมาผมให้ป้าแตนไปแล้วนะครับปุ๊บพิมพ์เสร็จ
ลิ้นลิ้นรัว
อ่าพูดถึงนายกพรุ่งนี้เราจะเต้นท่านายกไหมพี่เอ้ย
เอาเอาเอาลุงจัดซะ
ยังไง
เต้นเต้นท่าประธานาธิบดี
หน่อยลุงจัดซะหน่อย เออเอ้ย
โดนัลด์ทรัมป์
โอ้โหเต้นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยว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 เอาใหม่มานี่เอาอันไหนทำท่าดูดิ
เออเอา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 เร็ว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 ช็อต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 
ดนตรีอะไรจะใช้ดนตรีอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเพลงอะไร
เอาเอาเร็ว
เอ เอซีเออะไรนั่นน่ะร้องยังไง ผมก็ร้องไม่ได้เพราะว่าผมไม่ใช่ภาษา
เอาเอาไมค์คืนนะ แหมอุตส่าห์เอาไมค์มาให้เต้นสักหน่อย
อ่า เออ โทรศัพท์มีนะแม่น้อยในหยอกส่งมาให้บอกว่าตอนนี้อ่าท่าเต้นของโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
นะ
นะไปทั่วโลกนะ
อ๋อ
ดัง
ครับ
เอฟซี
มาก
เราก็อยากจะเห็นภาพเหมือนกันเนาะ
ทยอยเข้าที่พักค่ะเข้าเข้าที่พัก
ครับ
เราเต้นนะครับเขาเรียก
ค่ะเพราะว่าอากาศร้อน น่าจะมาช่วงเย็นค่ะ
บุรุษหมายเลขหนึ่งเนาะของโลกตอนนี้นะ
ของโลกอ่า
ตอนนี้แม่แม่เอ่อแม่
ครับ นะก็เป็นประธานาธิบดีอีกอีกสมัยหนึ่งใช่ไหม
ครับ
โดนัลด์ท
แม่
หลัง
รัมป์
อัมพรก็เข้าที่พัก
จากว่างเว้นมา
ครับ
ค่ะนะเพราะว่าอากาศร้อนให้แม่ไปพักก่อน
ครับว่างเว้นไปกี่ปีเนี่ยสี่ปีหรือแปดปี
เขาเป็นได้สี่ปี
อ่าเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะจีนตอนเย็นค่ะ
เป็นสี่ปีถ้าติดต่อกันสองสมัยแปดปีก็ไม่ต้องเป็นอีก
พอดีเลือกตั้งไม่ผ่าน
ครับแต่ถ้าเป็นสี่ปีแล้วปีถัดมาไม่ได้เป็นก็มาเลือกใหม่ได้ครับ
สมัครใหม่ได้ ได้เป็นอีกสี่ปี
ขอบคุณคุณนวัดค่ะ
ได้
ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นแปดปีติดต่อกันคือหมดเลยนะครับหมดยุคเลย
ขอบคุณคุณนวัดค่ะ คุณเขาบอกขอบคุณพี่นวัดค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ต้องห่วงนะครับมีอะไรบอกได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี บอกว่าคู่หูดูโอค่ะ
พี่
คุณลุงกับพี่วัด
พี่บอกว่ามีอะไรบอกได้ไหมพี่
โอ้อาจารย์เสนไปพักเราบอกอาจารย์เสนนะพรุ่งนี้ก็จะเห็นอาจารย์เสนชินรินทร์มาอ่า
บอกได้ บอกได้ที่บอกบอก ไม่มีเงินก็บอก บอกว่าไม่มีเงิน
โต๊ะจีนเท่าไหร่คะโต๊ะละสองพันโต๊ะจีนเท่าไหร่คะโต๊ะจีนเท่าไหร่คะ
นะ บอกได้ทุกเรื่องนะครับ
สองพันห้าครับสองพันห้า
มาถามโต๊ะจีนตอนนี้เหรอครับ
สองพันห้าครับ
เดี๋ยวว่าอย่างนั้นนี่เลยผมเตรียมโต๊ะเขียวมาไว้รอนะครับตอนนี้เพราะมันไม่ทันแล้วครับนะครับตอนนี้เตรียมโต๊ะเขียวมาโต๊ะพิเศษ
อ๋อ
ตอนนี้คือเราอยู่ในช่วงของการโชว์ฮะ
ครับ
ครับกำลังเคลียร์อยู่ว่าพยายามให้นั่นนั่งโต๊ะกันทุกคน
เอ่อไลฟ์โชว์ฮะ เออ น่านะ
นะครับตอนนี้กำลังเตรียมใครไม่มีก็ไม่เป็นไร
โชว์ขายขำเหรอพี่
ฮะ
อันนี้คือชั่วโมงโชว์ขายขำเนาะ
อ่ะ
ครับเหรอขายขำแล้วเนี่ยโอเค
เดี๋ยวโต๊ะเล็กก็มีนะโต๊ะเล็กของคุณติ๊กกี้นะโต๊ะพับเล็กอ่ะย่าชิ
ก็ มีโต๊ะไหมครับมีมีโต๊ะมาอย่างไงก็มีที่นั่งนะครับ
โต๊ะพับเล็กที่เรามีห้าตัวน่ะ อ่าแกะออกมาแล้วก็เอาออกมานะถ้าเกิดไปเกะกะเราออกมาให้เขาตั้ง
เพราะว่าโต๊ะหนึ่งสองพันห้าผมเกรงว่าจะสั่งต่อไม่ทันตอนนี้เพราะว่า
อ่า ครับ อืม
ค่ะ
โต๊ะจีนเขามาตั้งแล้ว
จ้า
ครับ
นะครับ
อ่า
เขาต้องวิ่งไปเอาโต๊ะอีกหรือเปล่า
ก็เมื่อเมื่อเช้านั้นผู้ใหญ่วันนี้ว่า
ฮะมานี่มาใกล้ๆใช่ไหมมาใกล้ๆเลยมามาใกล้ๆหน่อย
เออ
โต๊ะจีนใช่ไหม
มามาใกล้ๆมือหน่อยมาใกล้ๆมือหน่อยเห็นไหมนั่นมองไม่ได้เห็นนะเห็นไหมคนเชียงรายเป็นอย่างนี้เหรอคนเชียงราย้
โอ
มาตั้งไก่โอ้ย
เขาเขามองไม่เห็นว่าโต๊ะจีนตั้งตรงไหนใช่ไหม
ตั้งตรงนี้เหรอโต๊ะจีนอ่ะ
อ๋อกะจะมานั่งทานกันตรงนี้ใช่ไหม
อันอันนี้ อันนี้มันเป็นโรงทาน
แต่แต่เวทีเราตั้งโน่นนะเรามากินนี่เหรอ
เออ
เอ้
เอาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ยปลาจันหอมกันเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซี
อ่า
ทุกท่านค่ะ
โดนเข้าไปแล้วไหมล่ะเห็นยังเห็นยัง
ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้ช่อง แอนเฟมิลี่ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เอ่อ คนดู เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่คนกดไลค์ หกร้อยห้าสิบสอง
ครับ
เออ
นะคะ ฝากดันหนึ่งแสน
ปีหน้าต้นไม้เราสูงขึ้น
sub ด้วยนะคะตอนนี้ขาดอีก เจ็ดร้อย กว่าเองนะคะ
นะตรงนั้นก็จะเป็นเวทีเห็นไหมเสาค่อยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็ขอบพระคุณเอฟซีนะคะ นะถ้า
ครับ
ตรงนี้ก็จะทำพื้นซีเมนต์
ทะลุ เอ่อในวันงานนี้หนึ่งแสน sub นะ
ครับ
นะก็จะมาตั้งโต๊ะจีนตรงนี้เนาะ
โอ้โหนะ เอฟซีนะ
ครับ
ดีใจมาก
นะครับ
โน่น
เลยจะดีใจมาก
โรงทานก็จะย้ายอยู่ฝั่งโน้น
โน่นอาหารมาแล้วครับอาหารมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะอาหารมาแล้ว
นะ
อาหารมา